หนูคนจนอยู่ที่ภาคอีสาน หนูมาทำงานนานได้ 3 ปีเศษ บ้านเดิมนั้นอยู่ร้อยเอ็ด บ้านเดิมนั้นอยู่ร้อยเอ็ด อีก 3 ปีเศษหนูอยู่ที่ กทม. งานแรกก็เป็นงานบ้าน เลี้ยงเด็กล้างจานและถูบ้านถูเรือน เรื่องงานหนูอาจจำเจ เรื่องงานหนูอาจจำเจ เช้าเช้าส่งเด็กให้ไปถึงโรงเรียน กลับมาซักเสื้อซักผ้าใช้อะไรไม่ว่าให้ถูตู้ถูเตียง จะใช้งานอะไรหนูไม่เกี่ยง จะใช้งานอะไรหนูไม่เกี่ยง นอกจากถูเตียงต้องถูฝาละมี หนูอยากจะไปสวนลุม มีสาวมีหนุ่มควงกันจู๋จี๋ หนูอยากจะไปนะพี่ หนูอยากจะไปนะพี่ จะได้จู๋จี๋ จู๋จี๋ ดูดีดิ้งดอง